มาเรื่องแล้วนะครับเศรษฐกิจญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยอ่วมหนักยิ่งกว่าช่วงโควิดอีกนะฮะอันเนื่องมาจากโดนเงินเฟ้อกัดกินครับดูเหมือน Bank of Japan เนี่ยจะต้องเอาเงินเฟ้อให้อยู่หมัดซะแล้วจะกลับลำนโยบายหรือเปล่าทำให้หุ้นเนี่ยร่วงยับเลยเป็นไงเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนอยู่ด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนที่ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของประเทศญี่ปุ่นครับต้องบอกญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศอันดับ 3 ของโลกนะครับวัดจากขนาดเศรษฐกิจนะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยจะถูกเยอรมนีกำลังจะแซงนะครับคำถามคือเกิดอะไรขึ้นกับญี่ปุ่นนะครับที่แบบว่ามีเทคโนโลยีที่เจ๋งขนาดนี้เป็นประเทศพัฒนาแล้วฉลาดล้ำลึกต้องบอกก่อนนะว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับไม่ได้เติบโตมาอย่างช้านานแล้วนะครับหากดูจากกราฟตั้งแต่ช่วงปี 1990 ถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่ได้เติบโตมาเลยนะครับอีกทางประเทศเขาเนี่ยมีหนี้ต่อ GDP สูงที่สุดในโลกใบนี้นะครับเกิน 200% ต่อ GDP เป็นที่เรียบร้อยแล้วประเทศไทยบ้านเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60% ต่อ GDP ก็ว่าเยอะแล้วแต่ญี่ปุ่นเล่นไปถึง 200 ครับและด้วยหนี้สูงนะครับบวกกับการเติบโตที่ค่อนข้างต่ำนะทาง Bank of Japan ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยก็ดำเนินนโยบายที่แบบดอกเบี้ยต่ำนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับหนี้สูงเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าดอกเบี้ยมันต่ำเตี้ยนั่นเองครับแต่อย่างที่หลายคนก็ทราบนะครับว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมีการพิมพ์เงินขึ้นมากมายรวมถึงเกิดสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับทำให้เกิดการคว่ำบาตรน้ำมันราคาน้ำมันก็ได้เติบโตสูงขึ้นไปครับซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยต้องยอมรับเป็นประเทศที่มีความอ่อนแอด้านพลังงานนะครับอ่อนแอทั้งไฟฟ้าอ่อนแอทั้งตัวน้ำมันเลยนะฮะอีกทั้งประเทศเขาเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่บริโภคน้ำมันพลังงานค่อนข้างเยอะด้วยจากภายนอกทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับสภาวะการขาดดุลทางการค้านั่นเองนะครับรวมถึงพอราคาพลังงานเพิ่มเติมขึ้นปุ๊บเงินเฟ้อญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยดีดขึ้นตามครับแต่การดีดขึ้นของเงินเฟ้อเนี่ยญี่ปุ่นเองเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกับอเมริกาได้นะครับเพราะเนื่องจากหนี้ที่สูงขึ้นนั่นเองเราเห็นภาพว่าอเมริกาเนี่ยมีหนี้ประมาณ 100% ต่อ GDP นะครับแล้วพอขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยโอเคภาระหนี้มันก็เพิ่มขึ้นดอกเยอะขึ้นดอกก็คือรายจ่ายของตัวหนี้ถูกไหมฮะแต่ญี่ปุ่นเนี่ยมากกว่าอเมริกาประมาณ 2 เท่านะครับอีกทั้งเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้เติบโตมานานแล้วการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเหมือนเป็นหายนะของเศรษฐกิจญี่ปุ่นเลยครับดังนั้นนะครับในขณะที่อเมริกาเนี่ยขึ้นดอกสูงแต่ญี่ปุ่นยังคงยืดหยุ่นนะครับยังคงอัตราตรึงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ศูนย์อยู่แต่ว่าเงินก็เหมือนน้ำนะครับอะไรที่ดอกเบี้ยสูงกว่าผลตอบแทนสูงกว่าและความเสี่ยงแบบไม่ต่างกันเนี่ยนะครับนักลงทุนก็จะโยกย้ายเงินไปยังประเทศที่เข้มแข็งนั่นเองคืออเมริกาครับทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยประสบปัญหาสภาวะนะครับเงินทุนไหลออกนั่นเองนะไม่ค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนยวบด้วยครับทำให้ทาง Bank of Japan จะเป็นต้องแทรกแซงค่าเงินครับซึ่งเสียเงินไปหลายหมื่นล้านเหรียญเลยนะครับแล้วก็ยังพยุงไม่ได้ด้วยนะครับทำให้ค่าเงินเนี่ยรูดไปถึง 150 เยนต่อ 1 ดอลลาร์นั่นเองครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยก็เรียกว่าใจดีสู้เสือนะญี่ปุ่นก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกยังไงก็อยากให้เงินเฟ้ออยู่แล้วยิ่งค่าเงินยิ่งอ่อนการนำเข้าพลังงานก็จะมีความที่สูงขึ้นนะครับสินค้าราคาก็จะสูงขึ้นสุดท้ายก็ไปเกิดที่เงินเฟ้อนั่นเองเพราะว่าอเมริกาเนี่ยครับต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะเบรกเงินเฟ้อถูกไหมฮะแต่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ทำอย่างนั้นไม่ขึ้นดอกเบี้ยยังคงยืดหยุ่นอยู่ทำให้เงินเฟ้อจะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปครับแต่ญี่ปุ่นต้องยอมรับว่าเขามีเป้าหมายในการที่จะผลักดันนะครับตัวเงินเฟ้อเนี่ยให้สูงขึ้นอยู่แล้วนะครับกล่าวคือพวกเขาเนี่ยประสบปัญหากับสภาวะเงินฝืดมาอย่างต่อเนื่องช้านานครับเงินเฟ้อคือเงินไม่เฟ้อเลยจนถึงบางช่วงบางตอนเนี่ยครับเงินเนี่ยฝืดด้วยคือติดลบครับเงินเฟ้อซึ่งประชากรญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างเคยชินนะครับกับที่เงินเนี่ยมีค่าแข็งค่ามากยิ่งขึ้นต่อให้เขาไม่ต้องมีดอกเบี้ยแต่ว่าเงินเขาเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นโดยตลอดเพราะเงินมันหายากนั่นเองนะครับและจากการ action แบบนี้ของทาง Bank of Japan นะครับก็ทำให้เงินเฟ้อญี่ปุ่นขึ้นมาจริงๆครับแล้วขึ้นไปแตะถึง 4% ก็เรียกว่าเกินเป้าไปเยอะเพราะเขาคาดการณ์เป็นแค่ 2% เท่านั้นนะครับอีกทั้งยังคงยืนอยู่ในระดับที่สูงเลยนะก็เรียกว่าไม่ลงเลยนะครับพอเงินเฟ้อหนักขึ้นนี่นะครับประชาชนเนี่ยเริ่มที่จะเดือดร้อนเพราะว่าข้าวของเนี่ยแพงขึ้นเรื่อยๆทั้งราคาพลังงานนะครับรวมถึงค่าแรงเขาเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นด้วยนะทำให้ค่าแรงเนี่ยจำเป็นต้องขึ้นด้วยครับไม่งั้นเนี่ยค่าครองชีพไม่ไหวนั่นเองนะเรื่องปัญหาเงินเฟ้อช่วงแรกเนี่ยเหมือนจะชิวๆแต่หลังๆเนี่ยแม่ไม่ชิวซะแล้วนะครับทำให้ GDP ของญี่ปุ่นเนี่ยร่วงนะครับอยู่ที่ 2.9% ครับว่าโดนเรื่องของเงินเฟ้อเล่นงานนั่นเองฮะก็ทำให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะครับทำการหดตัวอย่างรุนแรงนะนับแต่ตอนเกิดโควิดตอนนู้นเลยครับและหากดูในทิศทางของโลกใบนี้นะครับเห็นว่าอเมริกายังคงขึ้นดอกเบี้ยสูงอย่างต่อเนื่องนะก็ยืดยาวมาเป็นแบบปี 2 ปีแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะยังคงอัตราแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าด้านของญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มที่จะไม่ไหวครับเพราะว่าเงินเฟ้อสูงอย่างช้านานนะครับราคาน้ำมันก็ไม่ลงสักทีอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาก็ยังคงค้างเอาไว้ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแค่ชั่วคราวนะครับยังพอซื้อเวลาไปได้แต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้แล้วครับทำให้เหตุการณ์ล่าสุดนะครับก็เริ่มมีสัญญาณบางอย่างจากทาง Bank of Japan นะครับธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการกลับลำนะขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่าทำให้ค่าเงินเยนเนี่ยนะครับแข็งตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับก็เรียกว่าแข็งค่าขึ้นอย่างมากนะครับเรียกว่าในรอบปีเลยทีเดียวหลายคนคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่หมดยุคนะฮะอัตราดอกเบี้ยติดลบของญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับพอประกาศมาปุ๊บเนี่ยนะครับจะเห็นภาพว่าค่าเงินเยนเนี่ยแข็งค่าขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็จากประมาณ150 เยนนะครับต่อ1ดอลลาร์เดี๋ยวเป็นแค่143 เยนต่อ1ดอลลาร์นะครับซึ่งเอาจริงๆเรื่องอเมริกาเองก็มีอีเวนต์ของตัวเองด้วยนะครับนั่นก็คือมีท่าทีสัญญาณแล้วก็ที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับจากที่ทางบรรดากูรูแบงก์ดังๆเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าในปีหน้าครับหนึ่งตัวที่สำคัญก็คือเรื่องของอัตราการว่างงานนะครับก็มียอดเคลมตัว unemployment เนี่ยสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็เป็นสัญญาณที่บอกเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วนะมีการปลดพนักงานมากยิ่งขึ้นคนว่างงานมากยิ่งขึ้นครับซึ่งดูเหมือนจะไม่ดีใช่ไหมฮะแต่ว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีของทางเฟดนะครับเพราะเขาต้องการเบรกเงินเฟ้อให้ลงไปโดยใช้อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนั่นเองครับและประกอบกับญี่ปุ่นเนี่ยมีอีเวนต์ของตัวเองด้วยนะครับนั่นคือมีแนวโน้มที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยยกเลิกการดอกเบี้ยติดลบเนี่ยนะครับผสมผสานทำให้ค่าเงินเยนเนี่ยนะก็เลยแข็งโป๊กขึ้นมาสวนทางกับเงินดอลลาร์ที่อ่อนลงนั่นเองครับก็หากดูจากตัวกราฟจะเห็นภาพว่า Japan เนี่ยนะครับอยู่ในอัตราดอกเบี้ย ศูนย์ต่ำเนี่ยมาอย่างช้านานนะครับก็คือเกิน 20 ปีแล้วนะฮะคำถามคือว่าดอกเบี้ยที่แบบอยู่นิ่งๆมา 20 ปีเนี่ยอยู่ดีมันจะขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็เป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่สำคัญนั่นเองดังนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บทำให้ค่าเงินเยนดูเหมือนจะแข็งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าเงินเยนต้องยอมรับว่าเป็น safe haven อันหนึ่งนะครับเป็นสกุลเงินที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆครับเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นๆที่ตอนนี้หยวนจีนเองก็อ่อนยับครับแต่คำถามก็คือว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยนะครับของ BOJ เนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้างครับคืออย่างแรกนะครับตัวพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะโดนเทขายอย่างหนักหน่วงฮะก็หน้าตาคล้ายๆกับทางอเมริกานะครับที่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ตัวพันธบัตรรัฐบาลเขาเนี่ยราคาร่วงยับนะครับทำให้ตัวผลตอบแทนพันธบัตรมันเติบโตขึ้นมาแต่ว่าใครซื้อพันธบัตรรัฐบาลอายุนานๆเช่น30 ปีนะครับขาดทุนหลายสิบเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งอัตราผลตอบแทนตัวพันธบัตร5ปีของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีการดีดตัวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดครับและแน่นอนว่ามันก็ตามมาด้วยการที่ราคาร่วงนั่นเองครับซึ่งการที่ผลตอบแทนมันเติบโตแบบนี้ทำให้ภาระของรัฐบาลเนี่ยจะมีมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่ออกตัวพันธบัตรตัวใหม่ๆครับอีกทั้งเนี่ยตัว Q3 GDP ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็ร่วงแรงด้วยนะครับแรงกว่าที่คนหลายคนคาดเอาไว้เนี่ยว่าสัญญาณเศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่ดีเลยครับอย่างที่บอกไปครับเรื่องของการเติบโตของเงินเฟ้อทำให้ผู้ซื้อผู้บริโภคเนี่ยครับเริ่มที่จะไม่มีกำลังซื้อไหวครับให้คิดว่าพอราคาสินค้ามันสูงขึ้นสูงขึ้นนี่นะครับก็ต้องไปซื้อของที่จำเป็นก่อนถูกไหมฮะพอของจำเป็นซื้อหมดแล้วเนี่ยตังค์มันก็ไม่เหลือการบริโภคมันก็ตกต่ำลงครับซึ่งในฝั่งของกรุงศรีนะครับก็มีการประเมินว่าเงินเยนจะแข็งค่าขึ้นในปีหน้านะครับคาดว่าจะฟื้นอีกประมาณ 10% ครับก็หมายความว่าเทรนด์การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะมานะครับแต่ทันทีที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นนะครับตัวนิเคอินะหรือว่าดัชนีตลาดหุ้นของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็เรียกว่าร่วงอย่างทันทีครับก็อย่างที่รู้กันครับว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ดีต่อเศรษฐกิจหรือว่าต่อธุรกิจเลยนะครับเพราะว่าอัตราผลตอบแทนของมันก็จะลดลงนะครับเพราะว่าภาระด้านรายจ่ายมันเพิ่มขึ้นนั่นเองครับอันนี้ก็น่าคิดนะครับเพราะว่าในมุมของตัวเทคโนโลยีในมุมของการแข่งขันเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเองก็สูญเสียแชมป์หลายๆอย่างเช่นการส่งออกรถยนต์เนี่ยไปให้ทางค่ายจีนแล้วนะรวมถึงเมื่อก่อนแบรนด์ญี่ปุ่นโซนี่พานาโซนิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราเห็นดังๆในอดีตเนี่ยตอนหลังก็เริ่มมีแบรนด์อื่นๆเข้ามาแข่งขันครับแล้วก็ภาระหนี้สินของตัวเองก็เยอะแยะนะครับรวมถึงปัญหาเงินเฟ้อราคาน้ำมันที่แพงก็กัดกินเศรษฐกิจญี่ปุ่นเป็นอย่างหนักหน่วงอย่างเรื่องของสังคมผู้สูงอายุญี่ปุ่นเนี่ยเป็นแบบสุดขั้วนะครับในอนาคตจะมีคนแก่ประมาณ 40% เลยที่จะอายุเกิน 65 ครับนั่นหมายความว่าประชาชนที่เป็นแรงงานเนี่ยครับต้องทำงานอย่างหนักหน่วงนะครับเพื่อจะ service ดูแลค่าใช้จ่ายของประชาชนผู้สูงอายุครับก็เลยช่วงนี้ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยเลยนะครับแล้วเพื่อนคิดว่าญี่ปุ่นยังน่าลงทุนอยู่ไหมก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live นะครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามที่นี้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับตอนที่ฟังเขารู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับผมมี premium content นะเป็นแนวคิดข้อมูลการลงทุนนะครับจากกูรูดังๆเนี่ยนะก็มาอยู่ในห้องเรียนวงในครับครอบคลุมไปถึงพวกคริปโตเคอเรนซีทองคำนะครับสินค้าโภคภัณฑ์นะน้ำมันแล้วก็หุ้นเทคโนโลยีอีกด้วยนะครับสุดท้ายนะครับถือด้านกว่าไว้ก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด
เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก 6 เดือนข้างหน้า อีก 3 ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.